ใจดวงนี้ไม่เคยตายขอให้พี่น้องทั้งหลายทราบเอาไว้คำว่าป่าช้ามีเฉพาะร่างกายเท่านั้น เป็นสัตว์เป็นบุคคลใดก็ตามตายแล้วเขาก็ก็เรียกว่าป่าช้าของสัตว์ในที่นั่นๆส่วนใจนั้นไม่มีป่าช้าคือใจนี้ไม่เคยไม่เคยตายไม่เคยเกิด แต่อาศัยร่าง ต่างๆ ตามบุญตามกรรมของตนให้ไปเกิดเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเปรตเป็นผีเป็นเทวดาอินทร์พรหม ไปต่างๆอย่างนั้นด้วยอำนาจแห่งกรรมดีกรรมชั่วใสให้ไปใสที่จิตนั่นแหละเพราะจิตเป็นผู้ทำบาปทำบุญซะเองผลเกิดขึ้นจากใจใจจึงต้องได้รับตามกรรมแห่งดีชั่วของตนแล้วก็ใสลงไปทางต่ำบ้างใสไปทางสูงบ้าง เกิดแก่เจ็บตาย อย่างนี้มาตั้งกับตั้งกัน เบื้องต้นแห่งการเกิดตายของสัตว์แต่ละรายหลายก็ไม่มี เบื้องปลายก็ไม่มีถ้าไม่มีธรรมคือฝั่งแห่งธรรมนี้เป็นเครื่องสกัดลัดกั้นเอาไว้ สกัดลัดกั้นด้วยการสร้างคุณงามความดีแล้วละบาปมาบำเพ็ญบุญนี่เรียกว่าสกัดลัดกั้นความชั่วช้าลามก สั่งสมส่งเสริมความดีให้มากมูลขึ้นไปอันนี้ก็เป็นน้ำดับไฟ บุญกุศลก็จะมีขึ้นมาอันนี้แลเป็นเครื่องสกัดลัดต้อนความเกิดตายของเราซึ่งหาเงื่อนต้นเงื่อนปลายไม่ได้ ให้มีเงื่อนต้นเงื่อนปลาย สกัดลัดต้อนกันเข้ามาด้วยการสร้างความดีภพชาติต่างๆที่เราเคยเกิดแก่เจ็บตายมามากต่อมากถึงขนาดนับไม่ได้ก็ตาม จะหดย่นเข้ามาสั้นเข้า